สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับจำท่านผู้ชมมาพบการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อหญิงนะครับ ระหว่างโรงเรียนบ้านน้ำเกี้ยงนะครับ เสื้อสีแดงแล้วก็ โรงเรียนบ้านหนองแลงระไงเสื้อสีบอกม่วงๆนะครับสวย คันคันผิดผู้เดียวกับโบวาดอกอย่าผิดสองคน หนองแรงเป็นฝ่ายเสิร์ฟสวยครับ
บ้านไงได้สอง บ้านใหญ่อะไรบ้านน้องแรงละไง ได้สองสองต่อ
เหลือแค่ยังอีกวะนี่ เหลือแต่ตะกร้อบ่ อืม ปฐมไปไหน บ่บ่บ่ บ่บอลซิงอยู่
ศูนย์ต่อสอง
มิเกลหัวหัวมิเกลใช้หัวมงเลยว่างันน่ะ สวย สกอร์สามต่อหนึ่งนะครับ บ้านน้ำเกี้ยงเป็นฝ่ายเสิร์ฟเสิร์ฟมาข้าม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสิร์ฟเอาเสิร์ฟเอา
สองต่อสาม โอ้ยลืมลืม ฝ่ายเสิร์ฟนะครับ โอ้พิษดูในบาดเจ้าเนี่ย โอ้พิษดูบาดเจ้าเอาไปเสิร์ฟไปเลยลูก
โอเคนะครับ ออกนะครับ
อะไรได้แต้มครับสี่
สี่สอง
สอง แยกได้เสิร์ฟนะครับสี่ต่อสอง
พร้อมพร้อมมิเกลพร้อม รอมงเลยเขาไม่เสิร์ฟไม่ไกล เออ หลอดปองหลอดปอง มิว เสิร์ฟไปสวยงามมาก เรียบร้อย
หกต่อสอง หกต่อสองน้ำเกียงได้เสิร์ฟหกต่อสอง
เสิร์ฟมาอ่าไม่ได้นะครับ
แต้มครับ เจ็ดต่อสองน้องไงได้เสิร์ฟครับ
นักกีฬาเปลี่ยนตัวนะครับ บ้านน้ำเกลี้ยงนะครับ
เจ็ดต่อสอง
เจ็ดต่อสองนะครับสกอร์ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่บอกกันบอกกันถ้าโยนบ่ถึงไงบอกกัน พร้อมพร้อมพร้อม มิเกลพร้อม ได้ได้ได้
สี่ต่อเจ็ด
เอาเสิร์ฟเอาเสิร์ฟเอาเสิร์ฟเอาคืนเลย
สี่ต่อ ไอ เจ็ดต่อสี่
สวย ลงนะครับ
เที่ยงเสียนะครับน้องละไงได้แต้มแปดต่อสี่ เก้าต่อสี่
เก้าต่อสี่นะครับสกอร์ สวยมิว
สิบต่อสี่ เที่ยงได้เสิร์ฟนะครับ
นักกีฬาเปลี่ยนเองเลย
สี่ต่อสิบ ครับสี่ต่อสิบ
อ๋อลงนะครับ
ได้แต้ม ห้า
เอาเสิร์ฟเอาเสิร์ฟเอาเสิร์ฟเอาคืน
น้องละไงได้เสิร์ฟครับ
นักกีฬาครับนักกีฬาทำการ
กีฬาหยุดครับ
ใจเย็นๆใจเย็น
สิบต่อห้า
ๆโอเค
แต้มครับ เอ็ดต่อห้า น้ำเที่ยงเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ ห้าต่อสิบ
ห้าต่อสิบนะครับสกอร์ มิเกลมงสวย สวย
ครับ สิบสองต่อห้า น้ำเที่ยงได้เสิร์ฟนะครับต่อไปเฮ้ยบาทเสิร์ฟ สิบสองต่อห้า
สวยมิวสวย
น้องได้แต้มครับสิบสามต่อห้า น้ำเที่ยงได้เสิร์ฟครับ
ออกนะครับ
ครับน้องได้แต้ม สิบสี่ต่อห้า
น้องแรงเสิร์ฟ
และเสิร์ฟ ครับ สี่ต่อห้าไปเลย
สวยมิว ออก
ออกครับ เอกนะครับ
นักกีฬาหลังเส้นครับ
กีฬารับเส้นครับผลการแข่งขันปรากฏว่าน้องละไง ชนะน้ำเที่ยงไปนะครับ
สิบห้าต่อห้านะครับสกอร์นะครับเซตที่หนึ่ง
สองนาทีครับ